สภาพทั่วไปของอำเภอสามโก้ อำเภอสามโก้ มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอต่างๆ คือ ทิศเหนือ ติดต่อกับอำเภอโพธิ์ทอง อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง ทิศใต้ ติดต่อกับอำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ทิศตะวันตก ติดต่อกับอำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี ทิศตะวันออก ติดต่อกับอำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง เขตการปกครอง แบ่งเขตการปกครอง เป็น ห้า ตำบล สามสิบเจ็ด หมู่บ้าน ขึ้นอยู่กับเขตปกครองของเทศบาล สาม ตำบล ประกอบด้วย ตำบลสามโก้ มี สิบ หมู่บ้าน ตำบลราษฎรพัฒนา มี หก หมู่บ้าน ตำบลมงคลธรรมนิมิตร มี แปด หมู่บ้าน เขตการปกครองการบริหารส่วนตำบล มี สอง ตำบล ประกอบด้วย ตำบลโพม่วงพันธ์ มี เจ็ด หมู่บ้าน ตำบลอบทม มี หก หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ไร่ เป็นที่อยู่อาศัย หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ไร่ และเป็นที่ทำกิน สี่หมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบแปด ไร่ ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม ทำไร่ ทำสวน มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด หกพันสามร้อยห้าสิบสี่ ครัวเรือน ประชากรทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดสิบสาม คน แบ่งเป็นเพศชาย เก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม คน เพศหญิง เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ คน บุคลากรของกศน.อำเภอสามโก้ ประกอบด้วย นางจิรัชยาเฟื่องฟูรัตน์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสามโก้ ครูอาสาสมัครจำนวนสองท่าน ประกอบด้วย นายทองคำเสือสังโค นางสาวรุ่งแสงชูวงศ์ ครูกศน.ตำบล จำนวนห้าท่านประกอบด้วย นางสาววรดาคำสวัสดิ์ นางสาวกาญจนาสุทน นางสาวอรทัยจิตพีละ นางสาว Sermsiri Gandang นางจุฑารัตน์ไพศิษฐ์ บรรณรักษ์ หนึ่งอัตรา นางสาวเยาวนันท์เขียวสวาท และเจ้าหน้าที่ธุรการ นางสมคิดม่วงพันธ์ วิสัยทัศน์การดำเนินงาน ประชาชนในอำเภอสามโก้ได้รับโอกาสทางการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัย สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะที่จำเป็นในโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปรัชญาสถานศึกษา สร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิต อัตลักษณ์ที่เกิดกับผู้เรียน ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์สถานศึกษา ศูนย์เรียนรู้สู่ชุมชน พันธกิจการดำเนินงาน หนึ่ง จัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีคุณภาพ เพื่อยกระดับการศึกษา พัฒนาทักษะการเรียนรู้ของประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย ให้เหมาะสมทุกช่วงวัย พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงบริบททางสังคม และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต สอง ส่งเสริมสนับสนุนและประสานภาคีเครือข่าย ในการมีส่วนร่วมจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย และการเรียนรู้ตลอดชีวิต รวมทั้งการดำเนินกิจกรรมของศูนย์การเรียนและแหล่งเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ สาม ส่งเสริมและพัฒนาการนำเทคโนโลยีทางการศึกษา และเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพ ในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับประชาชนอย่างทั่วถึง สี่ พัฒนาหลักสูตร รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สื่อ และนวัตกรรม การวัดผลและประเมินผลในทุกรูปแบบ ให้สอดคล้องกับบริบทในปัจจุบัน การขับเคลื่อนการดำเนินงาน มีการพัฒนาบุคลากร และระบบการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ เพื่อมุ่งจัดการศึกษาและการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล ผลการดำเนินงาน การขับเคลื่อนกิจกรรม โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้รับความร่วมมือจากบุคลากร ภาคีเครือข่าย กรรมการสถานศึกษา ในการขับเคลื่อนการทำงาน ส่งผลให้การดำเนินงาน มีกระบวนการ ดังนี้ หนึ่ง งานการส่งเสริมการรู้หนังสือ ดำเนินงานโดย ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ร่วมกับเครือข่ายช่วยสอน ผู้ลืมหนังสือ และผู้ไม่รู้หนังสือ
งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการจัดการศึกษาให้กับผู้ที่พลาดโอกาสขาดโอกาสทางการศึกษา เข้ารับการศึกษาในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยวิธีการเรียนแบบพบกลุ่ม การเรียนรู้ด้วยตนเอง การอบรม การศึกษาดูงาน การฝึกปฏิบัติจริง ส่งผลให้ผู้เรียนนำความรู้ไปพัฒนาตนเอง และพัฒนาอาชีพ งานการศึกษาต่อเนื่อง ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เช่น การจัดทำโครงการส่งเสริมสุขภาพชีวิต ผู้สูงอายุ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ส่งผลให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้น การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เช่น การจัดกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมการคัดแยกขยะ กิจกรรมการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น กิจกรรมการขยายผลเกษตรธรรมชาติ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้ และนำความรู้ไปพัฒนาอาชีพ ด้านการเกษตร งานการศึกษาตามอัธยาศัย ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเชิงรุก เช่น กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่
ผลสำเร็จจากการดำเนินงาน ส่งผลให้สถานศึกษา เป็นแหล่งเรียนรู้และรับคณะศึกษาดูงาน ด้านการดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับเกษตรธรรมชาติ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อีกทั้งยังมีพื้นที่เปิดเป็นตลาดคนรักสุขภาพ ให้กับสมาชิกกลุ่มอาชีพ ได้นำผลิตภัณฑ์ ได้นำสินค้ามาจำหน่ายในตลาดคนรักสุขภาพ ส่งผลให้เกิดความมั่นคง ยั่งยืนกับชุมชน